มีหลายคนถามเรื่องของหุ้นสื่อนะครับ ไอ ที วี ของคุณพิธาเนี่ยเข้ามาแน่นอนครับว่าก็ตามข้อมูลหลักฐานแต่ก็ไม่เคยได้ยินจากคุณพิธานะครับที่ออกมาพูดเรื่องนี้เลยนะครับแต่แน่นอนนะครับกกตเนี่ยออกมายืนยันแล้วนะครับว่าหุ้นสื่อนะครับของ ไอ ที วี จะนะครับเริ่มพิจารณาต่อเมื่อนะครับมีการรับรองเป็นสส ก่อนนะครับตอนนี้จะไม่มีการพิจารณาอะไรทั้งนั้นหรือว่าเข้าวาระหรือว่าอะไรทั้งนั้นเหตุผลเพราะว่าคุณพิธายังไม่ได้เป็นสสยังไม่ได้เป็นสสเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้เป็นสสเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ เอาตรงนี้มาเป็นเงื่อนไขหรือว่าเอามาพิจารณาอะไรได้ก็ต้องรับรองให้คุณพิธาเป็นสสไปก่อนนะครับหลังจากที่คุณพิธาเป็นสสไปก่อนนะครับก็ขบวนการถึงจะดำเนินไปแล้วก็เรื่องนี้ก็ถึงจะเอาเข้าสู่การพิจารณาว่าผิดหรือไม่ผิดซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็เป็นห่วงเรื่องนี้สำหรับผมนะครับผมก็บอกกับทุกคนว่าไม่ต้องห่วงหรอกครับนะครับจริงๆแล้วเราไม่ต้องห่วงนะครับปล่อยให้ขบวนการมันเดินไปที่สำคัญตอนนี้เรื่องของการที่จะทำยังไงให้นะครับการจัดตั้งรัฐบาลและการเลือกนายกผ่านไปได้ด้วยดีฝ่าแล้วถ้าเกิดสมมติผ่านไปเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับคุณพิธาเองนะครับอาจจะโดนเรื่องของหุ้นสื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนั่นคือเรื่องของอนาคตมันยังไม่ถึงเราอาจจะไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมากมายนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายพอดีผมได้ข้อมูลนะครับมาก็เป็นข้อมูลจากคุณพิธาเองนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ว่าพิธานะครับไม่กังวลเรื่องของหุ้นสื่อบริษัท ไอ ที วี เผยเตรียมตัวชี้แจงไว้แล้วก็คือคุณพิธาบอกว่า ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรเลยเพราะอะไรครับเพราะเตรียมตัวในการชี้แจงเอาไว้แล้ว พิธายันไม่ต้องกังวลเรื่องของหุ้นนะครับสื่อบริษัท ไอ ที วี ที่ถูกยื่นคำร้องต่อกกตเผยนะครับเตรียมตัวชี้แจงไว้แล้วไม่จำเป็นจะต้องตีตนไปก่อนไข้ก็คืออย่างที่บอกคุณพิธาไม่จำเป็นจะต้องตีตนไปก่อนไข้อยู่เฉยๆนิ่งๆนะครับรอให้กระบวนการมันไปแต่เตรียมเอกสารเตรียมข้อมูลเตรียมหลักฐานในการชี้แจงกกตไว้แล้วถ้ามีการตรวจสอบนะครับจากกรณีที่ได้มีการเปิดหลักฐานผู้มีรายชื่อถือหุ้น ไอ ที วี ซึ่งมีนายพิธาเป็นผู้ถือหุ้นทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน หุ้นและต่อมานายพิธาระบุว่าไม่มีความกังวลเพราะไม่ใช่หุ้นของตนและเป็นเพียงผู้จัดการมรดกมีฐานะผู้จัดการมรดกและได้ปรึกษาและแจ้งต่อปปช.ไปนานแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกหก ที่โรงแรมนะครับคอนราดกรุงเทพนะครับที่ห้องบอลลูนโดยพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยเจ็ดพรรคการเมืองประกอบด้วยพรรคเพื่อไทยพรรคไทยสร้างไทยพรรคประชาชาติพรรคเสรีรวมไทยพรรคไทย เพื่อไทยรวมพลังพรรคเป็นธรรมและพรรคพลังสังคมได้ลงนามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในการจัดตั้งรัฐบาล นายพิธาได้ตอบคำถามถึงกรณีนะครับหุ้นสื่อบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนที่ถูกยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบอยู่นั้นหากกกต.มีมติอย่างใดอย่างหนึ่งออกมานะครับและเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญมีแผนสำรองอย่างไรมั่นใจเรื่องนี้แค่ไหนนายพิธากล่าวว่าไม่ต้องกังวลอย่างที่บอกต้องรอคำร้องของกกต.ก่อนตอนนี้เราไม่จำเป็นจะต้องตีตนไปก่อนไข้อย่างที่อธิบายในครั้งแรกว่าเรามีหลักฐานหลักกฎหมายเตรียมตัวชี้แจงไว้แล้วและอธิบายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่สมัยอดีตพรรคอนาคตใหม่ไปแล้ว แต่แน่นอนว่าทั้งหมดทั้งปวงคำร้องมีลักษณะแบบไหนยื่นคำร้องอย่างไรและจะมีอธิบายให้สังคมเข้าใจหวังว่าจะคลายความวิตกกังวลลงไปได้ก็คุณพิธายืนยันนะครับว่าเรื่องนี้นะครับก็ได้ทำการเรียกว่าตั้งรับเอาไว้แล้วนะครับมีข้อมูลหลักฐานที่จะชี้แจงเมื่อเรื่องนะครับของกกต.ส่งไปสู่ศาลอะไรกันนี้อันนี้ก็คงจะต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปแต่ที่สำคัญก็อย่างที่บอกว่าเรื่องที่สำคัญตอนนี้ก็คือทำยังไงถึงจะให้จัดตั้งรัฐบาลได้นะครับจัดตั้งรัฐบาลได้หรือว่าให้เลือกนายกได้เพราะว่ายอมรับว่าก็เป็นด่านที่โหดพอสมควรนะครับด่านโหดพอสมควรเพราะอย่างใน ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ได้เขียนเอาไว้ชัดเจนว่านะครับอย่างน้อยนะครับการที่จะเป็นนายกได้ก็ต้องมี เสียงนะครับจากสภาทั้งหมดเนี่ยทั้งสวและสสรวมกันมากกว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงซึ่งแน่นอนครับว่าก็ตามที่เราทราบว่าโหดว่าเป็นด่านโหดนะครับเจอหินพิธานะครับฝ่ากำแพงสวระบอบลุงนะเช็ครายชื่อโผเป็นไผเป็นไผสวโหวตหนุนหรือคว่ำพิธาเนี่ยนะครับสอบผ่านนะครับก้าวไกลจะแก้โจทย์สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนี้ได้อย่างไรหรือกลุ่มอนุรักษ์นิยมล็อกสห้ามนะ ล็อกสวห้ามสลับขั้วย้ายข้างแม้สีส้มจะถอยแก้มหนึ่งหนึ่งสองนะครับพิธีการเซ็น เอ็ม โอ ยู รัฐบาลแห่งความฝันพิธานะครับสอบผ่านยังเหลือด่านสวก้าวไกลและแก้โจทย์สามเจ็ดหกเสียงนี้อย่างไรเมื่อกลุ่มอนุรักษ์นิยมล็อกสวห้ามสลับขั้วย้ายข้าง แม้ก้าวไกลจะถอยสองก้าวประเด็นแก้มหนึ่งหนึ่งสองและกฎหมายนิรโทษกรรมแต่ก็ยากที่จะเอาชนะใจสวได้เกมสวสาย hardcore ไม่กลัวยุทธการ ไอ โอ Social กดดันนะครับหลังจากพรรคก้าวไกลและพรรคพันธมิตรเปิดการแถลงข่าว เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาลสามร้อยสิบสามเสียงเสียงหนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกคนที่สามสิบโดยบุคคลที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกจะต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกที่มีอยู่สองสภาสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงวันนี้ยังขาดอีกหกสิบสามเสียงที่รอให้สสฝ่ายค้านและสรโหวตเลือกนะครับพิธาเป็นนายก ด่านสวเป็นด่านโหดโจทย์หินนะครับวิชัยสอนสิริสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือสวเนี่ยนะครับประเมินการแถลงแสดงท่าทีในการโหวตเป็น เห็นชอบนะครับนายกรัฐมนตรีสรุปแนวทางได้ทั้งหมดก็คือสามแนวทางหนึ่งก็คือสวที่ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกหรือไม่เลือกมีจำนวนมากไม่มากนักสองสวที่ยังไม่ตัดสินใจและสามสวที่ไม่ตัดสินใจและรอการตัดสินใจวันโหวตของนะครับนายกรัฐมนตรีกิตติศักดิ์วะ รัตนวราหะนะครับย้ำจุดยืนของสวในขณะนี้มีสองแนวทางคือสนับสนุนพิธากับงดออกเสียงและตอนนี้กลุ่มที่งดออกเสียงนะครับมีมากกว่านะครับเสียงหนุนยังรอแม้พิธาและพรรคก้าวไกลจะยอมถอยไม่บรรจุเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองใน เอ็ม โอ ยู แปดพรรครัฐบาลแต่ให้ทางพรรคก้าวไกลไปดำเนินการในสภาล่างนะครับประเด็นนี้อาจจะไปเจรจาขอเสียงสวได้อีกจำนวนหนึ่งล่าสุดนับแต่ที่มีกระแสกดดันของสังคมดังขึ้นมาเรื่อยทำให้สวหลายคนออกมาประกาศจุดยืนและลงคะแนนเสียงข้างมากในสภาล่างสิบเจ็ดคนบันทึกไว้ยี่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกหก หนึ่งนะครับวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์สองนายแพทย์อัมพลจินดาวัฒนาสามภัทราวรามิตรสี่ทรงเดชเสมอคำห้าวันลบตั้งคณานุรักษ์หกวันชัยสอนสิริเจ็ดเฉลิมชัยเฟื่องคอนแปดซากีพิทักษ์คุมพลเก้าดิเลกฤทธิ์เจนคองธรรมสิบลนวลิตปียฉัตรตระกูลสิบเอ็ดประมาณนะครับสว่างญาติสิบสองนายแพทย์เจตศิระธรรมนนท์สิบสามประภาสีสุจันทบุตรสิบสี่สุ สถิตนะครับลิ่มพงพันธ์สิบห้ามนเทียนบุญตันสิบหกนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปสิบเจ็ดพีระศักดิ์พอจิต จากวันนี้ไปเมื่อทีมเจรจาของพรรคก้าวไกลได้เข้าไปแลกเปลี่ยนกับสวสายอิสระและสวสายสรรหาก็น่าจะได้มากขึ้นมาอีกหลายสิบเสียงนะครับเสียงค้านนะครับเสียงต้านยังสูงอยู่สำหรับเสียงของสวที่จะโหวตให้หนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกยังมีเป็นจำนวนมากส่วนผู้บัญชาการเหล่าทัพและตำรวจได้แสดงจุดยืนในการงดโหวตเลือกนายกเพื่อหลีกเลี่ยงข้อครหาวางตัวไม่เป็นกลางทางการเมืองในฐานะที่กองทัพเป็นหน่วยงานรัฐนะครับก็เพิ่งจะมาวางตัวไม่เป็นกลางเนาะเมื่อปีหกสองก็ไม่เห็นพูดอย่างนี้เลยนะครับ พลเอกนะครับ พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกอลงกรณ์วรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศ พลอากาศเอกนะครับอลงกรณ์วรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศและพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับสวสายลุงทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบคนและในวันนี้นะครับพี่น้องสองปอหันกลับมาคืนดีกันอีกครั้งตอกย้ำว่าเสียงสวกลุ่มใหญ่ถูกล็อกไว้แล้วไม่ให้ย้ายข้างนะครับตรวจสอบจากสวกิติศักดิ์ก็คงจะประเมินได้ว่าสวสายลุงจะใช้วิธีการงดออกเสียงในวันประชุมร่วมสภาโหวตเลือกนายกขณะที่สวสายสรรหาหรือสวบ้านใหญ่ห้าสิบกลุ่ม ที่เป็นกลุ่มการเมืองเก่าส่งมาให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติคัดเลือกนั้นเวลาโหวตเลือกนายกกลุ่มนี้จะฟังนักการเมืองบ้านใหญ่และกลุ่มของตัวเองสกัดอยู่อย่างไรก็ตามตัวแปรที่สำคัญในการกำหนดท่าทีของสวก็ยังอยู่ที่สองลุงซึ่งเป็นตัวแทนนะครับกลุ่มอนุรักษ์นิยมว่าจะตัดสินใจแบบไหนและมีข้อมูลใหม่หรือไม่ถ้าเป็นแบบนี้ตามข่าวที่ออกมานี้ผมขอวิเคราะห์ในมุมของผมบอกแล้วนะครับย้ำวิเคราะห์ในมุมของผมว่านี่แหละครับสิ่งที่เราต้องกำจัดสวประเภทนี้ออกไปให้หมดเพราะอะไรครับเพราะสรุปแล้วไม่ว่าประชาชนจะทำยังไงไม่ว่าประชาชนจะเลือกยังไง ข้อกำหนดก็สุทธิอยู่ที่สวเท่านั้นวันนี้สิ่งเดียวที่จะทำได้เพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปก็คือหนึ่งถ้าเกิดมีการ เป็นแบบนี้ก็มีการดึงกันไปนะครับดึงกันไปถ้าดึงกันไปแบบนี้แล้วก็ทางสวเองนะครับไม่สามารถเป็นเพราะสวเนี่ยนะครับที่โหวตเนี่ยในการเลือกนายกแล้วไม่สามารถไปได้ไม่สามารถเลือกนายกไปได้นะครับ ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ประชาชนคงต้องนะครับ มาเอาผิดพวกสวที่มาขัดฝางนะครับไม่ให้นะครับการเลือกตั้งรัฐบาลหรือการเลือกตั้งนายกผ่านไปได้เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดนะครับว่า กำหนดนะครับให้ นะครับสวต้องยกมือแล้วคุณไม่ยกมือแล้วอย่างนี้คุณจะมาเป็นสวเพื่ออะไรถ้าคุณยกมือนะครับไม่เลือกนะครับไม่เลือกแล้วคุณจะเลือกใคร คุณเอามาเลยไหมวันนี้เอาอย่างนี้ไหมล่ะ นะครับเอาอย่างนี้ไหม ฝั่งคุณ ก็ส่งมาเลยฝั่งนี้ก็ส่งมาแล้วต่างคนต่างมาเลือก ต่างคนต่างมาเลือกเลยอ่า คุณฝั่งส่งฝั่งฝั่งคุณเลยฝั่งฝั่งคุณเนี่ยที่เป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยลุงตู่ลุงป้อมเนี่ยส่งมาเลยใครก็ได้คนหนึ่งฝั่งนี้ก็ส่งมาแล้วตัดสินเลือกเลยครับเลือกนายก เลือกนายกเลย อ่าเลือกว่าใครจะได้เป็นถ้าถ้าเลือกพิธาพิธาได้เยอะฝ่าพิธาก็ได้เป็น ประยุทธ์ได้เยอะฝ่าประยุทธ์ก็ได้เป็นเอาไหมล่ะกล้าหรือเปล่า ฮะคุณสวถ้าวันนี้คุณไม่ได้คิดจะถึงประเทศชาติแต่คุณคิดถึงแต่ประโยชน์พวกพ้องของตัวคุณเอง แล้วคุณจะดึงเชงเอาไว้แบบนี้เพื่อให้พลเอกประยุทธ์รักษาการไปเรื่อยๆ คุณกำลังทำให้ประชาชนไม่พอใจขึ้นเรื่อยๆ เพราะผมต้องบอกเลยว่าณวันนี้สำหรับสวบอกได้เลยครับสวหลายๆคนประชาชนบอกเลยครับว่าไร้ประโยชน์ ไม่มีค่าอะไรเลยเสียดายเงินจากภาษีประชาชนที่ต้องจ่ายให้คุณทุกเดือนทุกเดือนแล้วคุณไม่ได้ทำประโยชน์ในตำแหน่งสวอะไรเลยนี่คือ เสียงจากประชาชนคนหนึ่งและผมคิดว่ามีอีกประชาชนหลายๆคนที่คิดอย่างผมมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ